นี่ค่ะ ใช่ใช่มองดู ห้องน้ำอยู่แถวนี้แหละเขาบอก เนี่ย นี่ก็ใช่ห้องน้ำ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เรามาถึงนะคะ ห้องสุขา
ก็ห้องน้ำ
อ๋อ เออจ้ะ เราก็ไปเช็คดูก็ได้ หรือจะไปจอดตรงใกล้ตรงนั้นน่ะ ตรงมีม้าหินนั่งตรงนั้น ก็เลือกเอา เออเราก็ได้อาศัยม้านั่งด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องนะคะ เราก็จะมาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ สุดยอด ห้องน้ำอยู่ด้านไหน เดี๋ยวเราต้องมองดูก่อนนะคะ มันคงไม่ใช่นะคะ เขาให้มาได้แค่นี้ เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศของวันนี้นะคะ นี่มาถึงแล้วมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดี สดชื่น เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำนะคะ คราวนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมฆหมอกโอ้ สุดยอดสุดอลังการขอบอกเลยนะคะ เยี่ยมจริงๆค่ะ ว้าวนะคะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เรามานอนอยู่ที่นี่นะคะ มี ญาติพี่น้อง นะคะนี่หนึ่งคันนะคะ เรามานอนแต่เมื่อคืนนะคะ เลยถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศเนาะ บ้านก็ว่างเพราะว่าเป็นวันไม่ใช่วันหยุดนะคะ เป็นวัน ราชการอยู่นะคะด้วยรถคันนี้แหละค่ะ เก็บของแล้วนะคะ มีตุ๊กตานะคะ ชีวิตแบบบ้านๆไปไหนก็คือ ประหยัดค่าที่พักแต่เสียค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารัก มาฝากทุกคนนะคะ มีหมอนมีผ้าห่มนะคะแค่นี้นะคะชีวิตเรียบง่าย สไตล์บ้านๆนะคะ สวยงามค่ะ โดยรถคันนี้แหละค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แคมปิ้ง แคมปิ้งเล็กๆมีความสุขหลับนอนดีนะคะ เพราะว่า มีแอร์นะคะ มีแอร์ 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 ตลอดทั้งคืนนะคะ นี่ค่ะ ติดแอร์ตัวเล็กๆนะคะ แอร์ 24 โวลต์นะคะ แล้วก็มีหม้อแปลงนะ สำหรับใช้ไฟได้นะคะ นี่แหละค่ะเข้าบ้านครูลีก็ไปโอ้บรรยากาศสุดยอดค่ะ Amazing Thailand ก็ว่าได้ โอ้ งามแฮงค่ะพี่น้อง สวยๆ งามๆ สุดยอดเลยค่ะ ยิ่งเช้ายิ่งสวยนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมเดินเลาะ นะคะ ว่าที่นี่มีอะไร เพราะถ้าชมต้องชมช่วงเช้านะคะ อากาศบริสุทธิ์ เดินแล้วก็เก็บคลิป ยังไงก็ชมให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ครูลีก็มาทำไปตามประสา <laughs> พาท่องเที่ยวนะคะบรรยากาศที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เงียบสงบค่ะ เงียบสงบนะคะมองไปไกลๆก็จะเห็นภูเขาที่เป็นลางๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมวัดกันนะคะก่อนที่จะเข้ากรุงเทพเข้ากทมนะคะ เหมือนอยู่ทะเลเลยค่ะสวยมากค่ะ เช้านี้รับแสงเงินแสงทองนะคะ น้ำเต็มเลยค่ะน้ำเต็มเลย โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำนะคะ แล้วก็ชงกาแฟ ดื่มกาแฟกันนะคะ ส่วนมากเขาก็จะดริปกาแฟแต่ครูลีกาแฟง่ายๆค่ะต้มน้ำร้อน เอาแบบง่ายๆอะไรที่สะดวกอะไรที่ง่ายครูลีชอบแบบนั้นไม่ยุ่งยากชีวิต ต้องเรียบง่ายนะคะ ไม่ยึดติดกับอะไรไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง นี่ค่ะ โอ้บรรยากาศดีค่ะ ว้าว เป็นการติดต่อบ้านพักนะคะมีเบอร์โทรศัพท์บอกด้วยนะคะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมาก เราก็ต้องมาติดต่อด้านในนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ก็จะ7 โมงเช้าแล้วนะคะ เราก็เดินมาค่ะเนี่ยว้าว สุดยอดบรรยากาศดีนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สวยงามยามเช้าอากาศดีนะคะโอโซนโอ้ติดกับน้ำนะคะ สุดยอด ดอกไม้เอ่ยนะ ทางนู้นก็เป็นภูเขานะคะ เป็นทะเลน้ำจืดนะคะ แต่เล่นไม่ได้เนื่องจากมันลึกนะคะ เล่นไม่ได้นี่ก็เป็นรถนะคะเป็นแขกที่เข้ามาพักค่ะ ทะเลน้ำจืดนะคะ ก็จะมีเรือเล่นหาปลานะคะ ในเขื่อน ตรงนู้นน่าจะเป็น นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ บรรยากาศดีเยี่ยมนะคะ หมอกกับ น้ำนะคะ เป็นเหมือน น้ำจืดแต่เล่นไม่ได้ เพราะว่ามันลึกนะคะ แต่มาเอาบรรยากาศเอาอากาศบริสุทธิ์ อากาศจากธรรมชาติค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมา เลาะมาชมให้มีความสุขกับช่องครูลีนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ตกแต่งไว้สวยงามนะคะ มองไปไกลๆนั่นก็จะเห็นภูเขานะคะ ภูเขาก็สวย น้ำก็สวย พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ขึ้นมาได้เยอะแล้ว <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็มีเจ้าถิ่นด้วยค่ะ นี่ มีเจ้าถิ่น มีศาลานั่งพักนะคะ อากาศดีนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ มีต้นมะพร้าวแซมด้วยนะคะ ของกินได้เนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ เช้าๆนะคะ อากาศดี อากาศสดชื่นนะคะ ก็เลยพามาชม มองไป นั่นก็เป็นเหมือนทะเล